สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Night Report ประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน 2557 ค่ะ สำหรับราคาทองคำในคืนนี้นะคะ ราคาทองคำระหว่างวันเคลื่อนตัว sideway ในกรอบ 1,145 ถึง 1,155 เหรียญ ขณะที่ค่าเงินเยนอ่อนค่าทำจุดสูงใหม่บริเวณ 116 เยนดอลลาร์ต่อออนซ์ ขณะที่ค่าเงินดอลลาร์กลับมาแข็งค่าอีกครั้ง โดย Dollar Index ณ ขณะนี้อยู่ที่ระดับ 88.04 ค่าเงินบาทเองอ่อนค่าต่อเนื่องมาอยู่ที่ระดับ 32.9 บาทต่อดอลลาร์ วันนี้เป็นวันทหารผ่านศึกของสหรัฐ จึงไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจใดๆ ขณะที่ตลาดคอมเม็กซ์ยังคงเปิดทำการปกติ ราคาทองคำระยะสั้นเคลื่อนตัวในกรอบขึ้นลงสลับกัน โดยภาพระยะกลางและยาวยังอยู่ในแนวโน้มขาลง ขณะที่ออสซิลเลเตอร์โดยทั่วไปยังไม่ส่งสัญญาณชัดเจนนัก คาดว่าวันนี้ราคาทองคำจะเคลื่อนตัว sideway ในกรอบ 1,140 ถึง 1,160 เหรียญ และอย่าลืมติดตามบุญครองพร Morning Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Night Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ